พรรณนาความแห่งคาถาที่หนึ่งคาถาว่าด้วยการบูชาหน้า 91 ถึง 102 เรื่องโกสาตกีเทพธิดา เมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูเชิญพระสรีรธาตุของพระผู้มีพระภาคซึ่งพระองค์ทรงได้รับในเมื่อพระผู้มีพระภาคปรินิพพานทรงทำพระสถูปและการฉลองพระสถูปอุบาสิกาชาวกรุงราชคฤห์คนหนึ่งชำระสรีระแต่เช้าตรู่ถือดอกบวบขม4 ดอกด้วยตั้งใจว่าจักบูชาพระสถูปของพระศาสดา มีใจอันกำลังศรัทธาให้ขมักเขม้นไม่ทันพิจารณาดูอันตรายในทางได้เดินมุ่งหน้าต่อพระสถูป ขณะนั้นแม่โคลูกอ่อนวิ่งจู่มาโดยเร็ว เอาเขาขวิดนางให้ถึงความสิ้นชีพไป นางทำกาละในทันใดนั่นเองแล้วบังเกิดในหมู่เทพดาในชั้นดาวดึงส์ปรากฏพร้อมกับรถในท่ามกลางบริวารของท้าวสกะเทวราชผู้กำลังเสด็จไปเพื่อทรงกรีธาในพระอุทยาน ท้าวสกะทอดพระเนตรเห็นนางแล้วเมื่อจะทรงถามได้ตรัสคาถาเหล่านี้ว่า นางผู้เจริญผู้มีภูษาเหลืองธงเหลืองประดับด้วยเครื่องอลังการเหลืองมีองค์ลูบไล้ด้วยจันเหลืองทัดทรงดอกอุบลเหลืองมีปราสาทและที่ใส่ญาติเหลืองที่นั่งเหลืองโภชนะเหลืองฉัตรเหลืองม้าเหลืองรถเหลืองพัดเหลืองในภพมนุษย์ในกาลก่อนเธอได้ทำกรรมอะไรไว้ แม่เทพธิดาเธออันฉันถามแล้วจงบอกนี้เป็นผลแห่งกรรมอะไร แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบาทคาถาว่า ปีตะจันทนะลิตตังเค คือมีสรีระอันลูบไล้ด้วยจันทร์มีสีเหมือนทอง บาทคาถาว่าปีตัปปาสาทสยเนคือประกอบด้วยปราสาทอันทำด้วยทองและที่นอนอันขลิบด้วยทองด้วยประการฉนี้ด้วยปีตศัพท์ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนทุกๆบทท้าวสกะทรงถือเอาทองทั้งนั้น ลำดับนั้นเทพธิดานั้นเมื่อจะทูลท้าวเธอจึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบวบขมชนิดเถามีรสขมใครๆไม่ปรารถนามีอยู่ หม่อมฉันมีใจเลื่อมใสได้นำเอาดอกบวบขมนั้น4 ดอกไปบูชาพระสถูปเจาะจงพระสรีระของพระศาสดา เพราะหม่อมฉันกำลังมีใจส่งไปถึงองค์พระศาสดานั้นไม่ทันตรวจดูทางของแม่โคนั้นทันใดนั้นแม่โคได้ขวิดหม่อมฉันผู้มีฉันทะในใจยังไม่ถึงพระสถูป ถ้าหม่อมฉันพึงก่อสร้างบุญนั้นไซ สมบัติจะพึงมียิ่งกว่านี้แน่นอน ข้าแต่ท้าวคควานจอมเทพเทพกุญชร ก็ด้วยกรรมนั้น หม่อมฉันจึงละร่างมนุษย์มาสู่ความเป็นสหายแห่งพระองค์ แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า ละตัตถิ ตัดเป็นละตาอัตถิ เทพธิดาเรียกท้าวสกะด้วยความเคารพว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบทว่าอนะพิชิตาแปลว่าอันใครๆไม่ต้องการบทว่าสรีรังได้แก่พระธาตุอันเป็นสรีระ ศัพท์นี้เป็นศัพท์เรียกรวมใช้หมายในส่วนย่อยเท่านั้นเหมือนอุทาหรณ์ว่าผ้าถูกไฟไหม้ และว่าสมุดอันเราเห็นแล้ว บทว่าอัสสะโยคะโคลูปัสสะแปลว่าแห่งโค บทว่ามัคคังคือทางเป็นที่มา บทว่าณอเวกขิสังคือไม่ทันตรวจดู บาทคาถาว่า ตะทักขมณสาสตีความว่าหม่อมฉันกำลังมีใจส่งไปในพระสถูปของพระศาสดานั้นอย่างเดียว อธิบายว่าเพราะหม่อมฉันมีใจส่งไปในพระสถูปของพระศาสดาเท่านั้นมิได้มีใจส่งไปในแม่โคนั้นเลยฉะนั้นหม่อมฉันจึงมิทันได้ตรวจดูทางแห่งแม่โคนั้น บาลีว่าตทังคมณสาก็มีความว่าใจของหม่อมฉันนี่ไปในองค์แห่งพระสถูปนั้นคือในพระสรีระได้แก่พระธาตุแห่งพระศาสดานั้นเหตุนั้นหม่อมฉันนี่ชื่อว่ามีใจส่งไปในองค์พระศาสดานั้น บทว่าถูปังคือเจดีย์ บทว่าอปตะมานะสังคือมีอัธยาศัยยังไม่ถึงพร้อมก็ฉันทะมีในใจเหตุนั้นชื่อว่ามานัต คืออัธยาศัยได้แก่มโนรส เทพธิดากล่าวอย่างนั้นเพราะมโนรสอันเกิดขึ้นว่า เราจะเข้าไปยังพระสถูปแล้วบูชาด้วยดอกไม้ทั้งหลาย ยังไม่สมบูรณ์ก็จิตคิดจะบูชาด้วยดอกไม้ในพระสถูปอันเป็นเหตุเกิดขึ้นในเทวโลกแห่งนางสำเร็จแล้วแท้จริง บทว่าตังได้แก่บุญนั้น บทว่าจาหังตัดเป็นเจอหัง บทว่าอภิสันใจยังความว่าหม่อมฉันพึงถึงเฉพาะคือเข้าถึงพระสถูปแล้วก่อสร้างคือสั่งสมโดยชอบด้วยการบูชาด้วยดอกไม้ตามที่มุ่งหมายไว้ คำว่าพิญโยนุนะอิโตความว่าชรอยจะพึงมีสมบัติยิ่งยวดขึ้นไปกว่าสมบัติตามที่หม่อมฉันได้แล้ว บทว่ามะคะวาเป็นอารัปณะคำร้องเรียก บทว่าเทวกุญชรคือผู้เป็นเช่นเดียวกับพระยากุญชรในทวยเทพ โดยคุณวิเศษมีกำลังและความบากบั่นทุกอย่างเป็นต้นบทนี้เป็นวิเศษณะของบทว่าคะควานั้น บทว่า สหัพพยังคือสู่ความเป็นผู้ร่วมกัน ท้าวสกะทรงแสดงธรรมแก่ทวยเทพท้าวสกะทรงสดับคำนั้นแล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่หมู่เทพมีมาตลีเทพบุตรเป็นประมุขได้ตรัสคาถาเหล่านี้ว่า มาตลีเชิญท่านดูผลกรรมอันวิจิตรน่าอัศจรรย์นี้ ไทยทานแม้น้อยอันบุคคลทำแล้วบุญกลับมีผลมากเมื่อจิตเลื่อมใส ในพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือในพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทักษิณาชื่อว่าน้อยไม่มีเลย มาเถิดมาตาลีแม้พวกเราก็จะฉลองพระธาตุของพระตถาคตเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะการสั่งสมบุญทั้งหลายนำสุขมาให้ แม้เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ก็ดีนิพพานแล้วก็ดีเมื่อจิตสม่ำเสมอผลก็ย่อมมีสม่ำเสมอ เหตุว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีการตั้งความปรารถนาแห่งใจเป็นเหตุย่อมไปสู่สุคติ ทายกทั้งหลายทำการสักการะในพระตถาคตเหล่าใดแล้วไปสู่สวรรค์พระตถาคตเหล่านั้นทรงอุบัติเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากหนอ แก้อรรถโยชนาว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าจิตตังแปลว่าวิจิตรคือเป็นอจินไตยไม่ควรคิด บทว่ากัมมะพลังความว่าท่านจงดูผลแห่งบุญญกรรม เมื่อแม้ไทยธรรมเป็นของไม่โอฬารกลับโอฬารยิ่งเพราะถึงพร้อมแห่งเขตปฏิคาหกและถึงพร้อมแห่งจิตเจตนา บทว่ากตังคือประกอบแล้วในเขตเป็นบ่อเกิดด้วยสามารถสักการะทีเดียวสิ่งของอันทายกพึงให้ชื่อว่าไทยทานกรรมที่เป็นบุญชื่อว่าบุญ บัดนี้ท้าวสักกะเมื่อจะทรงแสดงเขตบุญที่บุคคลทำน้อยมีผลมากให้ปรากฏจึงตรัสคาถาว่านัตถิจิตเตเป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัมพุทเธคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอักษรประมวลพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าด้วย บทว่าอัมเหปิแปลว่าแม้เราทั้งหลาย บทว่ามะเหมะเส คือจะฉลองได้แก่จะบูชา บาทคาถาว่าเจโตปนิธิเหตูหิแปลว่ามีการตั้งจิตของตนไว้ชอบแท้เป็นนิมิตอธิบายว่าเพราะการตั้งตนไว้ชอบ ท้าวสักกะ ครั้นทรงแสดงอย่างนั้นแล้วทรงระงับการอุตสาหะในการเสด็จกรีธาในพระอุทยานเสด็จกลับจากที่นั้นเองทรงทำการบูชาที่พระจุลามณีเจดีย์สัปดาหะหนึ่งต่อมา ตรัสบอกเรื่องนั้นแก่ท่านพระนารทเถระผู้เที่ยวจาริกไปในเทวโลกด้วยคาถาทั้งหลาย ในคราวทำปฐมสังคายนาพระเถระได้บอกแก่พระธรรมสังคาหกาจารย์ทั้งหลายพระเถระทั้งหลายจึงยกคาถานั้นขึ้นสู่สังคายนาอย่างนั้นแล เรื่องโกสาตกีเทพธิดาในอรรถกถาปีตะวิมานวัตถุจบ พุทธบูชาย่อมนำมาซึ่งประโยชน์สุขตลอดกาลนานดังพรรณนามาชนี้แล เรื่องนางปัญจปาปา ในอดีตกาลในกรุงพาราณสีมีธิดาของคนขัดสนคนหนึ่ง ขยำดินเหนียวทาฝาเรือนครั้งนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งเข้าไปสู่พระนครเพื่อขอดินเหนียวเพื่อโบกเงื้อมผาของตน ได้ยินอยู่ณที่ไม่ไกลนาง นางโกรธจ้องดูพลางกล่าวว่าสมณะท่านยังไม่ได้แม้ดินเหนียวหรือ แล้ววางก้อนดินเหนียวก้อนใหญ่ลงในบาตรของท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้าได้รับดินเหนียวนั้นไป นางจุติจากภพนั้นแล้วบังเกิดเป็นเทพธิดาของคนขัดสนคนหนึ่งในบ้านอันตั้งอยู่ใกล้ประตูด้านปาจีนทิศแห่งกรุงพาราณสี มือเท้าปากในตาและจมูกของนางขี้เหร่ผิดปกติเพราะนางโกรธแล้วจ้องดูพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยเหตุนั้นชนทั้งหลายจึงสมญานางว่าปัญจปาปา แต่สรีระของนางได้ถึงพร้อมด้วยผัสสะด้วยผลถวายก้อนดินเหนียว ครั้งนั้นได้มีพระเจ้ากรุงพาราณสีพระนามว่าพกะ ในราตรีวันหนึ่งท้าวเธอปลอมเพศเสด็จตรวจพระนครเสด็จไปถึงประเทศนั้นฝ่ายนางปัญจปาปากำลังเล่นอยู่กับพวกเด็กหญิงชาวบ้านไม่ทันรู้เลยจึงจับพระหัตถ์ของพระราชา พระราชาเป็นดุจถูกผัสสะทิพย์ ต้องแล้วไม่อาจดำรงอยู่โดยภาวะของพระองค์ได้ทรงยินดีด้วยอำนาจกำหนัดในผัสสะตรัสถามว่า เธอเป็นธิดาของใคร นางตอบว่าของคนที่อยู่ใกล้ประตูพระนคร พระองค์ตรัสถามถึงความที่นางยังไม่มีสามีแล้วตรัสว่าฉันจะเป็นสามีของเธอ เธอจงไปให้บิดามารดาอนุญาตเสีย นางไปเรือนแล้วบอกบิดามารดา มารดาบิดาของนางนั้นก็อนุญาตนางกลับมาทูลแด่พระราชา พระราชาเสด็จไปสู่เรือนของนางพร้อมกับนางทรงอยู่ร่วมสมรส เสด็จไปสู่พระราชนิเวศแต่เช้าตรู่ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ไม่ทรงปรารถนาเพื่อจะทอดพระเนตรไม่โปรดนางสนมอื่นทรงปลอมเพศเสด็จไปในที่นั้นเป็นนิจ ต่อมาวันหนึ่งโรคลงแดงได้เกิดขึ้นแก่บิดาของนางข้าวปายาตอันปรุงด้วยนมสดน้ำผึ้งและน้ำตาลกรวดซึ่งไม่เจือปนด้วยของอื่นเป็นต้นเป็นยาของบิดานางนั้น ชนเหล่านั้นไม่อาจจะยังข้าวปายาตนั้นให้เกิดขึ้นได้เพราะเป็นคนขัดสนขณะนั้นมารดาของนางกล่าวว่าแม่สามีของเจ้าจักอาจเพื่อจะให้ข้าวปายาตเกิดขึ้นได้ไหม นางได้ทูลความนั้นแด่พระราชาในเวลาเสด็จมาแล้ว พระราชาตรัสว่า นางผู้เจริญนี้เป็นยาของคนใหญ่โตเราจะได้แต่ที่ไหนเล่า มีพระราชประสงค์จะนำนางไปภายในพระราชนิเวศโดยอุบายวันรุ่งขึ้น จึงเสด็จไปสู่พระราชนิเวศแล้วรับสั่งให้หุงข้าวปายาสเช่นนั้น แล้วทำเป็นสองห่อใส่ปิ่นมณีไว้ห่อหนึ่งเสด็จมาในราตรีตรัสว่า นางผู้เจริญวันนี้บิดาของเธอจงบริโภคข้าวปายาสห่อนี้ พรุ่งนี้จงบริโภคห่อนี้ นางได้ทำเหมือนพระดำรัสนั้น โรคของบิดานางหายแล้ว วันรุ่งขึ้นพระราชาเสด็จไปสู่พระราชนิเวศส่งพระพักตร์แล้วตรัสว่าท่านทั้งหลายจงนำปิ่นมณีมาให้เรา พวกเจ้าพนักงานทูลว่าขอเดชะพวกข้าพระองค์ไม่เห็น พระราชาตรัสว่าพวกท่านจงค้นในที่ทุกๆแห่งตั้งแต่ภายในกรุงกระทั่งภายนอกกรุงโดยที่สุดแม้ในห่อข้าว พวกเจ้าพนักงานค้นพบมณีในเรือนของนางปัญจปาปาจึงมัดมารดาบิดาของนางแล้วนำไป ขณะนั้นบิดาของนางกล่าวว่า พวกข้าพเจ้าไม่ได้เป็นขโมยมณีนี้บุตรเขยนำมา พวกเจ้าพนักงานถามว่าเขาอยู่ที่ไหน บิดานางกล่าวว่าธิดาของข้าพเจ้ารู้ ดังนี้แล้วถามนาง นางปัญจปาปาตอบว่า พ่อเขามาในเวลามืดกลับไปก็ในเวลามืดเหมือนกัน ด้วยเหตุนั้นดิฉันจึงไม่รู้จากรูปร่างของเขาแต่ดิฉันอาจรู้จักเขาได้ด้วยการสัมผัสมือ บิดานางนั้นจึงแจ้งแก่พวกเจ้าพนักงานแม้เจ้าพนักงานเหล่านั้นก็กราบทูลแด่พระราชาพระราชาทำเป็นเหมือนไม่ทรงทราบตรัสว่าถ้าฉะนั้น พวกท่านจงพัก หญิงนั้นไว้ภายในม่านที่ลานหลวงแล้วเจาะช่องม่านประตูเท่ามือแล้ว ให้หญิงจับขโมยด้วยการสัมผัสมือ พวกเจ้าพนักงานได้ทำเหมือนพระดำรัสนั้นให้ชาวพระนครทั้งสิ้นประชุมกัน นางปัญจปาปานั้นจับมือของคนที่มาแล้วมาแล้วยื่นให้จับกล่าวว่าผู้นี้ไม่ใช่คนนั้น คนทั้งหลายติดใจในภาษาของนางเป็นเช่นสัมผัสทิพย์ต่างก็คิดว่าถ้าหญิงคนนี้ควรแก่สินไหมไซพวกเราจักต้องเสียสินไหมก็ดีเข้าถึงความเป็นทาสและกรรมกรก็ดีก็จักทำหญิงนี้ไว้ในเรือน ดังนี้แล้วไม่อาจจะจากไปได้ ทีนั้นพวกเจ้าพนักงานถึงกับเอาพรองตีคนเหล่านั้นให้ออกไป คนทั้งหมดมีอุปราชเป็นต้นเป็นประหนึ่งคนบ้า ทีนั้นพระราชาตรัสว่าที่จะเป็นเราบ้างกระมัง ดังนี้แล้วทรงยื่นพระหัตถ์ไป นางจับพระหัตถ์เท่านั้นก็ร้องลั่นขึ้นว่าเราจับขโมยได้แล้ว พระราชาตรัสบอกความจริง แล้วอภิเษกนางตั้งให้เป็นอัครมเหสี พระราชทานอิสริยยศแก่มารดาบิดาของนาง ตั้งแต่วันนั้นมาไม่ทรงเหลียวแลนางสนมแม้เหล่าอื่น นางสนมเหล่านั้นโกรธพระนางต่างคอยหาความผิด ภายหลังวันหนึ่ง พระนางทรงเห็นนิมิตแห่งความที่พระนางจะต้องเป็นพระอัครมเหสีของพระราชาสองพระองค์ในพระสุบิน จึงทูลแด่พระราชา ทีนั้นนางสนมเหล่านั้นทราบเหตุนั้นแล้วจึงได้ให้สินบนแก่พวกทำนายสุบิน พวกทำนายสุบินเหล่านั้นถูกพระราชาตรัสถามแล้วก็กราบทูลว่าข้าแต่มหาราชเจ้า ข้อที่พระเทวี ทรงสุบินว่าได้ประทับนั่ง เหนือคอช้างเผือกปลอดเป็นบุรพนิมิตแห่งการสวรรคตแห่งพระองค์ และข้อที่พระเทวีทรงสุบินว่าเสด็จอยู่เหนือคอช้างทรงลูบคลำพระจันทร์เป็นบุรพนิมิต แห่งการนำมาซึ่งพระราชาผู้เป็นปัจจามิกต่อพระองค์ เมื่อท้าวเธอตรัสว่าบัดนี้เราควรทำอะไร ทูลว่าขอเดชะจะปลงพระชนพระเทวีนี้เสียไม่ควรแต่ควรเชิญพระนางลงในเรือแล้วปล่อยเสียในแม่น้ำ พระราชาเชิญพระนางลงในเรือให้ปล่อยไปในราตรีพร้อมกับพระกยาหารภูษาและเครื่องประดับ ครั้งนั้นพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าทีปาวาริกะ ทรงเล่นน้ำอยู่ทางใต้ทอดพระเนตรเห็นพระนางปัญจปาปานั้นในเรือซึ่งลอยมาตรัสถามว่า เจ้าเหมือนปีศาจชื่ออะไร พระนางทรงยิ้มแล้วทูลความที่พระนางเป็นพระอัครมเหสีของพระเจ้าพกะในว่าพระนางปรากฏทั่วทั้งชมพูทวีปว่าปัญจปาปา ขณะนั้นพระราชาทรงจับพระนางแล้วทรงยินดีด้วยอำนาจความกำหนัดในผัสสะ มิได้ทรงทำแม้ความสำคัญในนางสนมเหล่าอื่นตั้งพระนางปัญจปาปานั้นเป็นอัครมเหสี พระเจ้าพกะทรงสดับเหตุนั้นแล้วทรงดำริว่าเราจักไม่ให้พระนางแก่พระราชานั้น แล้วเสด็จกรีธาทัพยกไปตั้งค่ายอยู่ที่ท่าพรมแดนตรงกันข้าม แห่งพระเจ้าทีปาวาริกะนั้น ทรงส่งพระราชสารไปว่า พระเจ้าทีปาวาริกะจะให้พระชายาหรือการยุทธ ฝ่ายพระเจ้าทีปาวาริกะ ก็ได้ทรงตรัสเตรียมการยึดไว้เสร็จสรรพแล้ว พวกอมาตย์ของพระราชาทั้งสองปรึกษากันว่าการตายเพราะอาศัยสตรีไม่สมควรเลย พระเทวีนี้ย่อมถึงแก่พระเจ้าพกะ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชสวามีมาก่อน ย่อมถึงแก่พระเจ้าทีปาวาริกะ เพราะพระองค์ทรงได้พระนางในเรือ เพราะฉะนั้น พระนางจงประทับอยู่ในพระราชมณเฑียรของพระราชาองค์ละสัปดาห์ ดังนี้แล้วทูลพระราชาแม้ทั้งสองพระองค์ให้ทรงสัญญากันแล้วยินยอมกัน พระราชาแม้ทั้งสองพระองค์เป็นผู้มีพระราชหฤทัยยินดีจึงรับสั่งให้สร้างพระนครทั้งหลายสองที่ท่าพรมแดนประทับอยู่แล้ว พระนางปัญจปาปานั้นได้ครองความเป็นพระมเหสีของพระราชาแม้ทั้งสองพระองค์ด้วยประการฉะนี้ เรื่องปัญจปาปามาในอรรถกถากุณาลชาดก.